สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านคลองกุยค่ะ สำหรับโรงเรียนบ้านคลองกุย ตั้งอยู่เลขที่ สามสามสาม หมู่ที่ แปด บ้านคลองกุย ตำบลช้างกลาง อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ประวัติความเป็นมาในการก่อตั้งโรงเรียนบ้านคลองกุยนะคะ เกิดจากความร่วมมือของผู้ที่เกี่ยวข้องในขณะนั้นนะคะ ก็ก่อตั้งเมื่อวันที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะ ค่ะ เป็นโรงเรียนหลังที่เจ็ดนะคะ ของอำเภอช้างกลางค่ะ ผู้ที่ริเริ่มจัดตั้งคือนายมีจันเมืองนะคะ ธรรมการอำเภอช้างกลางค่ะ ในสมัยนั้นนะคะ โดยได้รับความร่วมมือจากนายฉ่ำไพรสนนะคะ กำนันตำบลช้างกลางค่ะ นายหมึกรัตนบุรีค่ะ กำนันตำบลทุ่งสง นายเหวบุญเกียรติค่ะ นายนาคไหมอ่อน นายเจียนสุข แซ่ตั้มค่ะ นายความแซ่หลี และนายแดงทองคำชุ่มค่ะ ครูใหญ่โรงเรียนวัดหลักช้างนะคะ ซึ่งบุคคลเหล่านี้บางท่านนะคะ ก็ได้สละที่ดินและอุปกรณ์การก่อสร้างให้กับทางโรงเรียนค่ะ ค่ะ และในปัจจุบันนะคะ โรงเรียนบ้านคลองกุยค่ะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราช เขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการค่ะ และเปิดสอนนะคะในระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษานะคะ ในปัจจุบันค่ะก็มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คนค่ะ นักเรียนนะคะจำนวน สี่สิบสี่ คนค่ะ และห้องเรียนนะคะของเราก็จะมี เก้า ห้องเรียนค่ะ ค่ะ วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านคลองกุยนะคะ โรงเรียนบ้านคลองกุย มุ่งมั่นพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม นำความรู้สู่สากล ก้าวทันเทคโนโลยี และดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ค่ะ สำหรับพันธกิจค่ะ จัดการศึกษาแก่ประชากรวัยเรียนทุกคนให้ได้รับการพัฒนาให้เป็นบุคคลที่มีคุณธรรมนำความรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีคุณภาพเต็มตามศักยภาพและมาตรฐานการศึกษาค่ะ โรงเรียนบ้านคลองกุยมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คนประกอบด้วย ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นางพัทยาชินวงศ์ คุณครูศศิการแซ่ตั้น คุณครูธงธวัฒน์แก้วบุญทอง คุณครูรัตติรสชูชีพ คุณครู Chadamas Boonyod คุณครูสุธินันท์สายแก้ว คุณครูกฤติการจอมพงศ์ คุณครูพันนิภากาญจนะสังคะ คุณครูรุ่งนภาสุมงคล ค่ะ สำหรับการเรียนรู้นะคะในห้องเรียนของอนุบาลนะคะ เป็นการเรียนรู้แบบบูรณาการ หก กิจกรรมหลักค่ะ ได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ สอง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สาม กิจกรรมสร้างสรรค์ สี่ กิจกรรมเสรี ห้า กิจกรรมกลางแจ้งค่ะ และก็ หก ค่ะ กิจกรรมเกมการศึกษาค่ะ ซึ่งทั้งหมด หก กิจกรรมหลักนี้นะคะ ก็เป็นการเสริมสร้างพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจนะคะ และก็ทางด้านสังคมและสติปัญญาค่ะ
Stop stop เป็นตัวอะไรก็ได้หนึ่งนิ้วก็ได้ หนึ่งนิ้วเราค้างไว้ stop ไม่เอาขาลูกค้างไม่ใครเอา stop ติดแล้ว stop เป็นตัวไหน Clap your hand clap your hand clap your hand clap your hand say อ่ะ จำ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 กระโดดแบบนี้กระโดดนี้ stop เอา stop อ่าเดี๋ยวติดให้ stop อ้าวแค่ตัวเองเอาไว้ตัวเองหน่อย
ค่ะและในการจัดกิจกรรมของระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ในการบริหารชั้นเรียนก็จะส่งเสริมให้นักเรียน มีการอ่านออกเขียนได้นะคะ อย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ส่งเสริมสุขภาพที่ดีให้แก่เด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจนะคะ และก็ยังส่งเสริมให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม มีเจตนาเจตคติที่ดีต่อการเรียนค่ะ
ขึ้นมาค่ะ เอาชูขึ้นมา อันนี้ นะคะ อันนี้ก็เป็นไปความรู้เรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะสำหรับการสอนของคุณครูนะคะก็จะใช้เทคนิคในการเสริมแรงที่เหมาะสมค่ะเปิดโอกาสให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นยอมรับฟังความคิดเห็นนะคะของนักเรียนค่ะแล้วก็ฝึกการทำงานเป็นกลุ่มใช้เทคนิคและวิธีการสอนที่ไม่ทำให้นักเรียนเบื่อหน่ายค่ะมีการจัดทำสื่อที่หลากหลายด้วยค่ะ
เออ พอปีที่แล้วพอพอครูธงมาครูเล่ามาก็เป็นครูโอ้ยเออนะคะแล้วก็อะไรอีก จำนวนที่เราติดในกระดานเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่เห็นไหม มีค่าเท่าไหร่คะ ลองอ่านให้ดูมีหลักอะไรบ้าง กี่ล้านกี่แสนล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพันสี่แสนสี่พันเก้าร้อยสิบแปด อ่ะทีนี้ถ้าครูถามหนูทีละหลักอะคะมาบอกครูว่าเออหนูคะหลักล้านคือเลขอะไรคะหลักล้านของเราหลักล้านเห็นหลักล้านไหม เลขอะไรหลักล้าน เมื่อนั้นพระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น แม่เนี่ยออกไปออกไปไหน ออกไปป่าใช่ไหมคะออกไปป่าแล้วอะไรนี่ แม่เนี่ยตากข้าวใช่ไหมคนสมัยก่อนก็จะทำนาปลูกข้าวปลูกอะไรแบบเนี้ยแล้วทีนี้ก็ตากข้าวไว้แล้วก็สังเนี่ยแอบอยู่ใน
ที่สามตัวที่สามประมาณดูที่คำศัพท์ว่าไงลูก วิทยาศาสตร์ คนอื่นอ่าแล้วเรียนดูข้อแรกเนี่ยมีคำว่าอะไรที่จะเป็นคำที่นำไปสู่คำตอบ เต็มใจอ่าคำว่าอะไรลูกเต็มใจและอะไรอีกคะ
ค่ะสำหรับงานเอกสารนะคะก็ทางโรงเรียนบ้านคลองกุยค่ะก็ได้มีคุณครูธุรการนะคะซึ่งได้ดูแลจัดทำเอกสารนะคะให้กับทางโรงเรียนได้เป็นอย่างดีค่ะ ค่ะโรงเรียนบ้านคลองกุยนะคะ ก็ต้องเออขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมวีดีทัศน์ในการแนะนำโรงเรียนค่ะ ถ้ามีสิ่งใดผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ และก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ